นกยูงตัวอย่างอ้อมรถคันนี้
ครับเราสังเกตเห็นว่าเขาเดินเขาเดินรอบรถคันนี้หลายรอบครับผมครับไม่รู้ว่า นี่ก็คือบริเวณโซนด้านในนะครับผมบริเวณโซนด้านในของวัดป่าบ้านตาด ครับซึ่งก็จะมีประตูทางเข้าแล้วก็ปิดเปิดเป็นเวลานะครับผม เนี่ยครับ นี่คือเป็นประตูเปิดนะครับเป็นประตูปิดเปิดอ่า ซึ่งจะมีช่วงเวลาปิดก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา อ่าเวลาห้าโมงเย็นนะครับผมก็จะเป็นเวลาปิดนะครับผมจะปิดเปิดตามเวลาเป็นเวลาพูดง่ายๆ ครับผมก็จะมีรถนะครับมีรถหลั่งไหลเข้ามาอ่าไม่ขาดสายนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้ามารับชมบริเวณภายในกันนะครับ ของเป้คันบ่ไหวของเป้นางทาเอ๋ มันจะงานน้ำ
ใช่ของขึ้นอยู่ศาลา
ไม่ว่าจะขึ้นอยู่ อืม ครับ ตลอดเส้นทางนะครับผมครับสังเกตดูตลอดเส้นทางที่เราเดินมานะครับผมก็จะมีอ่าป้ายนะครับผมเป็นป้ายธรรมอ่า ผมไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับเนาะแต่ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยครับผมครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่าเป็นป้ายที่แบบว่า อ่ามีรูปขององค์หลวงตาแล้วก็มีคติธรรมปฏิปทาขององค์ท่านนี่ อ่า เขียนบอกไว้เป็น คติธรรมนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าครับผมครับเป็นทางเข้าที่เราเดินเข้ามานะครับเนาะ ตลอดเส้นทางสองข้างทางก็จะมีป้าย อ่าคติธรรมนี่แหละขององค์หลวงตา ครับตลอดแนวตั้งแต่เข้ามาเลย เราก็จะเจอนะครับผม อันนี้ก็ใช่นะครับผมครับ เป็นป้ายที่แสดง ครับนี่ก็จะเป็นป้ายที่ อ่า ที่จะมีคติธรรมนะครับผมครับขององค์หลวงตาเนี่ย ไว้ให้เราได้อ่านได้ศึกษานะครับผมครับ เราสามารถที่จะนำ อ่าหลักธรรมหรือว่าคติธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับผมซึ่งก็เป็นปฏิปทาที่องค์หลวงตาอ่าได้เคยใช้มา อ่าในช่วงที่ยังทรงธาตุขันธ์นะครับผม ครับ ก็จะมีป้ายที่แสดง อ่าเหมือนเป็นนิทรรศการนะครับผมครับแต่ก็จะมีแฝงไว้ด้วยคติธรรมนะครับผมเป็นเรื่องราวขององค์หลวงตานะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณอ่าเป็นบริเวณภายด้านในนะครับผมครับเป็นบริเวณด้านใน อ่าของวัดป่าบ้านตาดนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะ กับธรรมชาติดูแบบร่มรื่น อ่า ครับ ครับผมโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านในนะครับเนาะ ต้องขออภัยนะครับสำหรับถ้าเสียงถ้าเบาไปก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าเราก็พยายามที่จะไม่ใช้เสียงนะครับผมแต่ก็พยายามที่จะอธิบาย อ่าหรือว่าพูดบรรยาย อ่า ในภาพที่เราได้เก็บมามาฝากกับทุกท่านนะครับผม ตรงนี้จะเป็นโซนด้านในครับเป็นศาลาหลังเก่านะครับผม อ่าเป็นศาลาหลังเก่าที่องค์หลวงตา ใช้แสดงธรรมให้กับญาติโยมหรือว่าให้กับ ภิกษุสงฆ์ที่ วัดแห่งนี้นะครับผม
มีนกยูง นกยูงลำพันเบิ่งแน่นะ
เอา นี่ยังก่อน
นกยูงนกยูง
ไม่ไปยัง เออทองก็ ครับผม บริเวณโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านในนะครับผมเป็นโซนด้านในอ่า ครับผมก็จะมี สัตว์ต่างๆนะครับผมครับ มีสัตว์ต่างๆก็มีกระรอกมีไก่ อ่ามีนกยุงนะครับผมครับที่ ออกหากิน อ่าในบริเวณนี้นะครับผมครับ เนี่ยครับส่วนมากจะเห็นก็จะเป็นสายพันธุ์ อ่าสีขาวนะครับ กระรอกดอนนะครับเนาะอ่าตามภาษาอีสานบ้านเราก็จะเรียกเป็นกระรอกดอน เนี่ยครับหยอกกัน <laughs> ก็มี หลากหลายสายพันธุ์นะครับเนาะสัตว์นานาชนิดครับที่อยู่ร่วมกันตรงนี้ อ่าแล้วก็ ต้นไม้ต่างๆนะครับที่ปลูก ในวัดแห่งนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้ที่มีผลนะครับผม เป็นต้นไม้ที่มีผลสามารถ ให้สัตว์ที่อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระรอกนะครับผม ไม่ว่าเป็นกระรอกหรือว่านกต่างๆ ก็สามารถที่จะ เก็บกินผลไม้ที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนด้านในครับผมครับเป็นโซนด้านใน อ่า เราขอ อ่าพาทุกท่านมารับชมด้านในก่อนนะครับผม ครับก็จะมี ป่านานาพันธุ์นะครับหลากหลายสายพันธุ์ครับผมครับเป็นป่านานาพันธุ์ มีความสวยงามนะครับผม ครับผมช่วงเช้านะครับเนาะเรามาถึงช่วงเช้าประมาณแปดโมงกว่านะครับผม อ่ารู้สึกว่าพระภิกษุสงฆ์นะครับท่านก็เพิ่งฉัน อ่าภัตตาหารเช้านะครับผม ครับเพิ่งฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะครับเหมือนจะทำกิจของสงฆ์นะครับก็จะมีการล้างบาตรเช็ดบาตรครับผมครับเพื่อที่จะ อ่าเอานำไปเก็บไว้ที่กุฏิของแต่ละองค์ท่านนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นศาลาหลังเก่านะครับผมเดี๋ยวเราคงจะ ถือโอกาสนี้อนุญาตแถวๆก็ไม่อยู่รอด้วย ลองดูเรายามบ่อยเราก็มาหาหมอ กับนี่ก็เป็นศาลาหลังเก่านะครับเดี๋ยวเราคงต้องถือโอกาส นำพาทุกท่านนะครับขึ้นไปชมบนกุฏิหลังศาลาหลังเก่านะครับซึ่งเป็นศาลาหลังที่องค์หลวงตาท่านได้เคยเทศนานะครับโปรดญาติโยมแล้วก็ภิกษุสงฆ์ที่วัดแห่งนี้นะครับผม เป็นศาลาหลังเก่าหลังเก่าว่าตอนที่ได้บริไทยฟันหนึ่งเนาะ คู่ง่ายว่า คู่ง่ายแต่ก็มันจะไทยฟันหนึ่งได้แต่ว่าคู่มือนี้มันมันอัปเดตมากยังไงมันแต่ว่ามันสามารถกดกล่องได้เลยเด้ ครับ นี่ก็เป็นศาลาหลังเก่านะครับผมที่เราเห็นกัน เออของเขาไทยแบบนี้ไว้หลายเนี่ยจันไทย
งามงามค่ะ
ไทยไว้แน่ไว้หลายเนี่ยเดี๋ยวมากก็เดี๋ยวไอ้มันไทยบ่ได้ไอ้ตัวเดียว
มันถ่ายภาพมุมกว้างงาม
กูง่ายมันโฟกัสมันไปโฟกัสบ่ได้หลายจุดง่ายๆ ครับนี่ก็เป็นศาลาหลังเก่านะครับเนาะ เป็นศาลาหลังเก่าครับหลังเก่าที่องค์หลวงตา อ่าที่องค์ท่านเคยได้เทศนาธรรมนะครับโปรดญาติโยม แล้วก็มีภิกษุสงฆ์นะครับมาฟังธรรมในช่วงเย็นช่วงค่ำเนาะ อ่าในทุกวันพระครับผมครับที่เราได้เคยเห็นกัน อ่า เดี๋ยวเราต้องขออนุญาต อ่าไปเบิ่งข้างในปะ ครับ เดี๋ยว ขอนำพาทุกท่านไปดู สถานที่ที่องค์หลวงตานะครับ ที่ท่านได้ที่องค์ท่านได้เคย ใช้เดินจงกรมนะครับเนาะ เขาว่าแถวนี้เป็นยังวะ มันก็ยังวนตรงรถคันนี้เลยมันเป็นยัง
ไม่รู้ เรื่องทะเบียนรถเหรอ
เก้าหนึ่งแล้วทะเบียนรถ
<laughs> ยางวนเวียนวนเวียนเนี่ย
ครับผมครับที่วัดแห่งนี้ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่
เอาอีกแล้วตัวยางอ้อมรถคันนี้เนาะ
บ้านเรา นั่นครับผมครับแปลกนะครับเนาะ
นกยูงตัวยางอ้อมรถคันนี้
ครับเราสังเกตเห็นว่าเขาเดินเขาเดินรอบรถคันนี้หลายรอบครับผมครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า
หกเก้าเก้าหนึ่ง
เออคือคือไม่รู้ว่าอะไรนะครับผมครับเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันยังไม่อยู่บ่
บ่รู้
ไปใส่บาทนี่
ไปทางใดเรา
ครับผมเราสังเกตเห็นแต่ที่เราเข้ามาเออตั้งแต่ที่เราเข้ามานะครับ
ยางทางคุณ
เราก็จะเห็นว่าเป็น อ่านกยูงนะครับเขาจะเดินรอบรถคันนี้ สามสี่ รอบแล้วนะครับ
อ๋อนี่นี่ไม่ยืนอยู่นี่
เออ
เอ้ายืนจ้อง
เออเป็นยังไง
เออ
เออ
เออยืนจ้องรถเหรอ
อืม ครับ คือ ก็เป็นความมหัศจรรย์หรือว่าความแปลกแปลกที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
เอาไปรถกับยางอ่อนไปทางคนได้บ่เห็น
เออแต่ว่าไหนแล้วเออ
นะยางมาอีกแล้วเห็น
เออ
นก นกจิก นกจิกเลขทะเบียนรถ
เออเดินรอบวนหลายรอบแล้วนะสามสี่รอบแล้วนะ
เออครับผมครับทะเบียนรถครับผมครับ
เอาไปแทงหวย
ไม่ สามสี่รอบแล้วครับผมครับที่เขาเดินวนนี่ ก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมเขาวนแบบนี้
อ่ะแล้วก็ไปไหนแล้วล่ะ
เนี่ยครับวนมาอีกแล้วนี่
น่ะอยู่ข้างหน้ารถเนี่ยแล้วก็มาเดินวนอยู่เนี่ย
เนี่ยครับวนมามาตลอดเลย ครับเนี่ยเขาจะวนวนแบบนี้ครับผมครับ
ขบวนรถเก่งนี่ใช่เลยนะเนี่ย
อืมครับผม
เฮ้ยแต่มันออกแล้วนี่เก้าหนึ่ง
มันออกงวดที่แล้ว
เออ
ไม่ใช่
ก่อนหน้างวดที่แล้วมันออกแปดห้าเก้าหนึ่งออกแล้ว
เออเออใช่ใช่ เออนี่ไงหกเก้า
เก้าเก้าก็ออกแล้ว
หกเก้านี่ไง
เออหกเก้า ซื้อใน Google ไม่มีแล้ว
หกเก้าหกหนึ่งไง หกเก้าหกหนึ่ง
หกเก้าไม่มีแล้วในกระเป๋าตังค์ไม่มีแล้ว เพราะ
อ๋อ
พี่ก็อยากซื้อเหมือนกัน
เนี่ยมันเดินวนรถคันเนี้ย
มาซื้อหวยหวยบนดินหวยใต้ดิน เดี๋ยวเจ้ามือก็
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เขาต้องรู้ดิว่ารถคันนี้เคยให้อะไรเขาหรือเปล่า
ไม่รู้เนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
อ๋อมาส่องกระจก
ฮะ
เออ
จริงเหรอครับเนี่ย
เดินวน มาส่องกระจก
เขาส่องกระจกเหรอครับเนี่ย เห็นอย่างนี้ทุกวันเหรอครับ โอ
ส่องกระจก้ไม่งั้นเห็น
ส่องโอ้เห็นเงาตัวเองเห็นเนี่ย
โอ้
เออไม่น่าเชื่อครับผมครับ
ดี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 
ครับผมครับ <laughs>
ไม่มันแต่จังหวะ
เออครับผมครับ ครับผม ก็มีครับผมครับ ผู้รู้นะครับ ซึ่งก็เป็น อ่าคุณยายนะครับที่ ปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้นะครับ ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านตาดครับผมครับ ที่ท่านได้บอกว่านกตัวนี้ที่เขาเดินวนสามสี่รอบนี่ เป็นเพราะว่าเขาเห็นเงาตัวเอง อยู่ในอยู่ตามรถนี่แหละ คือเขาส่องดูเงาตัวเอง ดูตัวตัวเองอ่ะพูดง่ายๆอืม เราเห็นแล้วก็เห็นแปลกใจเพราะว่าเห็นเห็นเดินรอบสามสี่รอบครับ ก็เลยงงว่าทำไมเขาต้องเดินเดินรอบเนาะ อันนี้คือกระจ่างแล้วครับผมครับ อ่า ก็มีคุณยายนะครับ ท่านได้บอกว่า เขาเดิน เพื่อส่องดูตัวเขาเอง อ่า อืม กับ น้อยๆสั้นไหนคือ ผู้หญิง ผู้หญิงเขาขึ้นได้ป่าวะผู้หญิง ครับผมครับ ตรงนี้นะครับเป็นศาลาหลังเก่าเนาะครับผมครับเป็นศาลาหลังเก่า เอาเอาเอาซอยบนตึกนั่นเนี่ย เนาะ ปีส่งห้องต้องบนจังหน่อยโอ้แต่เขาไม่มีเสียเลยไหม
ก็ยังว่าของบ่ได้แลกมาเลย
อ้าวบ่แดดมากเลยเลย
บ่มีเศษแบงค์ซาวแบงค์หยังบ่มีเลย
เออที่ฐานกันเนาะที่ฐานกันเนาะเรื่องนี้ต้องเนาะ เนาะ ไปเจ้าของไปเป็นการแบบนี้แซมกันเพราะว่ามัน
เออของยกมือซึ่งว่าว่างั้น
ห้องกับยังอาจารย์ออกไปมันจะเบี่ยงก็กล้าสำคัญนะ ไปแบบยังแบบ เราเพียงว่าคือเขาอยากอธิษฐานอธิษฐานให้อุทิศให้ยาย นั่นเออ ครับเราก็มา ร่วมทำบุญนะครับผมครับเนาะบูชาธรรม ในองค์หลวงตานะครับที่ เคยเทศนาธรรมไว้นะครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็น ตู้บริจาคนะครับผมหรือว่าตู้ ที่เราร่วมสมทบทุน ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงธรรมนะครับผมที่องค์หลวงตาได้เคยเทศนาธรรมไว้นะครับ แล้วก็ จะเป็น ทุนต่างๆนะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์ โอ้มีสามตู้อ๋ออ่ะก็คงจะไปยังดอกเออไปยังดอกเออพิพิธภัณฑ์เจดีย์ ครับผมครับในส่วนของพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แล้วก็เจดีย์นะครับ มูลนิธิเสียงธรรมแล้วก็วัดป่าบ้านตาทั่วไป ครับก็คงจะแยกกันไว้แต่ละตู้อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ พาทุกท่านนะครับผมเข้าไป ขึ้นไป สักการะกราบไหว้บรรยากาศข้างบน ซึ่งเป็นศาลาหลังเก่านะครับที่เราเคยเห็นใน สื่อโซเชียลนะครับเนาะที่องค์หลวงตาได้ถ่ายทอดหรือว่า เทศนาธรรมให้กับญาติโยมนะครับผม เนี่ยครับ ก็จะมีหลักปฏิบัตินะครับผมหลักปฏิบัติที่เราขึ้นไป ว่าอ่าก็จะมีมาตรการนะครับผมครับ อืมต่างๆขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย อ๋ออันนี้หมายถึง ร่วมใน กิจกรรมนะครับร่วมในพิธีกรรมทางศาสนานะครับเนาะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกครั้งอ่าขอบคุณครับนี่ก็จะมี ข้อต่างๆนะครับผมที่เราทำ ห้องกันเป็นอะไรอยู่
ขึ้นไป ขึ้นไปได้ด้วยมัน
ขอบคุณครับ เราไป เมื่อกี้เราก็ร่วมสมทบทุนนะครับเนาะเราร่วมสมทบบุญ ครับ โอ้ก็จะนั่งสมาธิเขาถ่ายรูปได้บ่
อืม ขึ้นมาคืออะไร อะไรบอกกันดอก
มันนี่หม
ผู้ชายเราไปนั่งสมาธิ